นะครับ ขบวนเจ็ดสองหกนะครับวันนี้ออกก่อนครับออกตอนเย็นครับ สี่โมงเฮ้ยสามโมงยี่สิบห้านะครับต้นทางกาญจนบุรีไปทางยานท่าม่วงครับมาครับขาลงครับสองฝั่งนะครับ ออกก่อนรอบเย็นครับ มาแล้วลงครับสองฝั่งครับ เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูดู มาครับอ่านซ่อมนะครับมาดูหมายเลขนะครับ ครับอ่านซ่อมนะครับ เราดูหมายเลขนะครับ คุยไปแล้วนะครับ อ่านซ่อมนะครับ เราดูหมายเลขกันนะครับ หมดแล้วครับ
ไม่ต้องรีบแล้วไปไว
สี่สองศูนย์แปดครับ ครับ สี่สองหนึ่งแปดไอ้สี่สองศูนย์แปดนะไปแล้วชอบพูดผิดลิ้นมันชอบพันทุกคนลิ้นมันพันจนมันเป็นอะไรไม่รู้ไปแล้ว